นักวิ่งหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง บิว ภูริพล บุญสอน เป็นนักวิ่งกรีฑาระยะสั้นชาวไทยระยะ 100-200 เมตร ตอนนี้กรีฑาโลกยกให้เป็นนักวิ่งที่น่าจับตามองที่สุดในศึกชิงแชมป์เยาวชนโลก U20 ที่เปรู เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมากสำหรับเจ้าบิว ภูริพล บุญสอน นักวิ่งทีมชาติไทยวัย 18 ปี หลังถูกกรีฑาโลกยกให้เป็นนักวิ่งที่น่าจับตามองในการแข่งขัน ในการแข่งขันกรีฑารุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ชิงแชมป์โลกปี 2024 ที่ประเทศเปรู โดยหวังทำผลงานดีกว่าในกรีฑาเยาวชนโลกเมื่อ 2 ปีก่อนที่ได้อันดับ 4 โดย World Athletics กรีฑาโลก โพสต์ภาพของบิว พร้อมข้อความว่า หนึ่งคนที่น่าลุ้น ภูริพล บุญสอน จากไทย โดยกรีฑาชิงแชมป์โลก รุ่น U20 ที่กาลี ประเทศโคลัมเบีย เมื่อปี 2022 บิวจบในอันดับที่ 4 ด้วยเวลา 10.12 วินาที พลาดเหรียญทองแดงโดยพ่ายเบนจามิน ริชาร์ดสัน จากแอฟริกาใต้ ไปแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น สำหรับบิว ภูริพล เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบชิงชนะเลิศวิ่ง 100 เมตร ที่โอลิมปิกเกม กรุงปารีส เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยเวลา 10.13 วินาที และถือเป็นนักวิ่งทีมชาติไทยเพียงคนเดียวที่ได้แข่งขันในโอลิมปิกเกม